สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอลำอั๋นพาม่วน วันนี้จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับข้างบ้านอย่างกัมพูชาหรือเขมร มาให้ได้ฟังกันอีกแล้ว วันนี้ผมก็ได้ดูข่าวเกี่ยวกับ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชวุนเส้น ไปเป็นประธานในพิธีประชุมสมัชชาพระสงฆ์ครั้งที่ สามสิบสาม วันนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือแน่นอนครับ ก็มีการไปพูดคุยประชุมเรื่องพระเขมรนี่แหละ แล้วก็ พลาดไม่ได้เลยก็คือต้องมีการแซะไทยพูดถึงเรื่องประเทศไทยอยู่ตลอด คือพูดง่ายๆว่าสร้างคะแนนเสียงให้กับตัวเอง คือพูดง่ายๆว่านายวุ้นเส้นกล่าวหาว่าประเทศไทยไม่รักษาสันติภาพ หาว่าประเทศไทยไปละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างโน้นอย่างนี้ เรื่องของอันศพทหารนั่นกัมพูชาเนี่ยที่อยู่ในป่าเนี่ย วุ้นเส้นก็อ้างว่าตัวเองไม่ได้ทิ้งนะครับ สุดท้ายเป็นยังไง ก็นำไปประกอบพิธีกรรมตามศาสนากลับสู่ถึงบ้านอะไรเรียบร้อยแล้ว คือไม่ได้ทิ้งให้เสียศักดิ์ศรีหรอกครับ แต่มันมีภาพคลิปหลุดออกมาว่า ทหารกัมพูชาที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เห็นเพื่อนของตัวเองเนี่ย ไปเฝ้าล่ามะม่วงใช่ไหมพากันถอดเสื้อผ้า ถอดเครื่องแบบปลดอาวุธต่างๆเนี่ย เอาไปเป็นของตัวเองแล้วก็ปล่อยให้เน่า ให้เป็นอาหารให้พวกฝูงแร้งฝูงกา นะครับ พวกสัตว์ป่าได้กิน ก็เหลือแต่โครงกระดูก คือพูดง่ายๆว่านายวุ้นเส้นบอกว่า ถ้าประเทศไทยอยากจะปิดด่านเป็นร้อยปีห้าร้อยปีก็เชิญเลย กัมพูชาก็ยังอยู่ได้ แล้วยังพูดอีกว่ากัมพูชาจะไม่ลดตัวขอให้ไทย นะครับ เปิดด่านให้เด็ดขาด เพราะว่าตัวเองอยู่หลังเสือ ตัวเองเนี่ยไม่อยากจะเสียศักดิ์ศรีไง ไม่อยากจะลงเหมือนสุนัข อยากจะลงอย่างสง่างามบนหลังเสือใช่ไหม คือพูดง่ายๆว่าในใจของวุ้นเส้นตอนนี้ ก็ขาดไทยไปไม่ได้เช่นกัน คือแน่นอนว่าประชาชนคนกัมพูชาก็พากันอดอยาก แล้วตระกูลฮุนแล้วก็ตัวของสมเด็จวุ้นเส้นตอนนี้ นะครับ ก็กินหรูอยู่สบายแต่จะกินหรูอยู่สบายได้นานสักเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ทรัพย์สินต่างๆเนี่ย โอนถ่ายออกไปยังต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว สหรัฐอังกฤษ เกาหลี สิงคโปร์นะครับ หลายประเทศที่เกี่ยวข้องเนี่ย พากันยึดทรัพย์ของบริษัทของวุ้นเส้นเรียบร้อย ตอนนี้เงินที่มีอยู่ เงินสำรองในประเทศก็หมดแล้ว นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปกู้เงินที่ไหน ไปขอกู้จากจีนเนี่ย แน่นอนครับจีนเขาก็ไม่ให้จนกว่าจะมีของมีค่ามาค้ำประกัน สุดท้ายก็เลยเอาทองคำห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ตันเนี่ย สุดท้ายกัมพูชาก็เลยต้องเอาทองคำสำรองห้าสิบสี่ตันซึ่งเป็นสมบัติของประเทศชาติกัมพูชาเนี่ยสมบัติชิ้นสุดท้ายเนี่ย ไปฝากไว้ที่จีนเพื่อที่อยากจะได้เงินจำนวนหนึ่งแสนล้านบาทนะครับ มาจ่ายให้กับ ข้าราชการกัมพูชาบ้างพัฒนาประเทศโครงสร้างพื้นฐานแม้กระทั่งองครักษ์พิทักษ์วุ้นเส้น สองสาม กองพันเนี่ย ที่จ้างมาจำนวน สามหมื่นห้าพัน นายพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเสื้อผ้าที่ทันสมัยอาวุธที่ทันสมัยคือต้องจ่ายตลอดอย่าให้เงินขาดมือ เพราะถ้าเกิดว่าค้างจ่ายเงินเดือนให้กับทหาร บี เอส คิว ของตัวเองเมื่อไหร่แน่นอนว่า ทหาร บี เอส คิว เขาพร้อมที่จะทรยศลาออกแล้วก็ไม่รับใช้ตระกูลวุ้นเส้นไงถ้าตราบใดที่วุ้นเส้นยังมีเงินจ่ายให้ หน่วย บี เอส คิว ก็ยังทำหน้าที่ ปกป้องคุ้มครอง ตระกูลฮุนต่อไป คือตอนนี้กัมพูชาก็ถึงจุดที่วิกฤตแล้ว แล้วแน่นอนว่าการยั่วยุการกวนส้นเท้าเนี่ยยังมีมาให้เห็นบ่อยๆ ล่าสุดตอนนั้นทหารไทยเสียขาเพราะแอบไปวางลูกสวายใช่ไหมทหารกัมพูชาแล้วคราวนี้พอผมไปดูคลิป ปรากฏว่าทั้งคลิปทั้งภาพเนี่ยทหารกัมพูชาไปเหยียบตะปูเรือไว ตะปูเรือใบนะครับที่อันตัวเองเนี่ยเอาไปวางกับดักให้ทหารไทยสุดท้ายตัวเองเหยียบเองนักเลงพอนั่นแหละครับเกิดแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่เป็นบาดทะยักไม่มีวัคซีนป้องกันคราวนี้บันเทิงแน่นอน นี่แหละครับผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าความดื้อความด้านของวุ้นเส้นนั้นผมบอกให้ฟังว่าอย่าประมาทเด็ดขาด สงครามครั้งที่สองการปะทะกันรอบสองมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้แต่ไม่ถึงกับเป็นสงครามหรอกครับแต่เป็นเพียงการปะทะกันครั้งสุดท้ายเป็นรอบที่สองแล้วคราวนี้ พอกัมพูชา หมดกระสุนหมดฤทธิ์เรียบร้อยคราวนี้ผ่านไปอีกสี่สิบปีห้าสิบปีกัมพูชา ถึงจะฟื้นตัวได้เพราะตอนนั้นประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับนอกจากจะวุ่นวายภายในประเทศยังไม่พอนะยังมีเป็นสามกลุ่มสามฝ่ายก็คือฝ่ายของเจ้าจักราวุธ ติยบันที่สนับสนุนโดยจีนฝ่ายของสมรังสีที่สนับสนุนโดยสหรัฐแล้วก็ นาโต้แล้วก็ฝ่ายของวุ้นเส้น คือแน่นอนว่ามันก็จะมีการ แบ่งเป็นกลุ่มเป็นฝ่ายเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่และมันจะคล้ายๆกับเนปาลโมเดลหรือไม่ก็คล้ายๆกับเมียนมาที่ แบ่งเป็นหลายรัฐนะครับเพื่ออยากจะชิงความเป็นใหญ่ คือไม่อยากจะตกอยู่ภายใต้ การควบคุมของรัฐบาลเมียนมา อันนี้ก็เช่นกันครับผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเป็นความรู้ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับ ก็มีข่าวอัปเดตมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมได้เวลาสมควรแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหมอลำอั๋นพาม่วนลาไปก่อนเจอกันใหม่ในไลฟ์สด คลิปสั้นคลิปยาวรอบหน้าสวัสดีครับ